วัสดีค่ะปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้นะคะมื้อนี้สิพามาเบิงสวนหน่อยๆของคุณน้านะคะน้าแท้ๆเลยนะคะแกจะมีสวนเล็กๆค่ะ อยู่แบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าสวนแกนี่แบบเต็มไปด้วยผลไม้หลากหลายมากนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมสวนกันเลยนะคะ และที่สำคัญคือมีน้องไก่ด้วยนะคะทุกคน นี่อันนี้สวนที่ว่านะคะ นี่ก็คือบ้านครูคอมนะคะ รึบไปตรงนี้เลยทางไป สีธาตุวังสามหมอจ้า อันนี้ก็จะเป็นสวน ที่มีทุกอย่างจริงนะคะ แต่ว่าพันธุ์ดีนะ อย่างอันนี้ก็อะโวคาโดบรูนี่นะคะก็จะเขียนไว้เลยว่าปี 65 ธันวาหมูต้นใหญ่แล้วค่ะทุกคน แล้วก็มีการตอนทับกิ่งอยู่ข้างบนด้วยนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกัน อันนี้แบ่งออกมาหลาย ๆ ต้นแล้วค่ะ พันธุ์ต่างๆนะ ก็จะได้แบบ นี่อะโวคาโดหลากหลายสายพันธุ์จ้ะ แล้วละมุด เป็นลูกแล้วนะคะโอ้ ละมุดลูกโตมากเลยทุกคน นี่ลูกโตค่ะ นี่ค่ะ ชื่อสวนบ้านครูคอมนะคะ นี่มาดูคุณนา เฮ้
ดูเยอะเยอะไหมดู
เยอะ ตอนนั้นก็มาดูกับ เปรี้ยวหรือกับปิ่มนะวันนั้นน่ะ
ทีนี้มันโตแล้วนะลูกของต้น
อะไรคะละมุดเหรอ
ละมุดต้น
ใช่ใช่เห็นแล้วมันโตมาก
เอาละมุดดอกอีหลีเด้เนาะ
ละมุดดกมากเลยอ่ะ เนี่ยละมุดตกดกอีเลียต้นนึงคือแบบได้หลายโลเลยอ่ะ
ลูกนี้โตไหมเนี่ย
โอ้ พันธุ์อะไรคะเนี่ย
อันนี้สาลี่
ซาลี่
พันยังก่อน
สาลี่
พันธุ์ซาลี่
สาลี่
นี่ไงปลูกตั้งแต่มาอยู่ที่แรกเห็นไหมเอาเมล็ดปลูกมันไม่ออกลูกเห็นไหมน่ะ10
เป็นสาลี่
ไหนไหน
ปีแล้วน่ะต้นใหญ่ๆน่ะ
อ๋อเมล็ดปลูกไม่ออกลูก
ไม่ออกลูกหรอกถ้าเมล็ดอยู่งั้นแห่
ใช
ละ
แม่นแม่นแม่น
confirm เลย
10 ปี นี่อันนี้กี่ปีเองนี่ดู
confirm เลย
คุย
อันนี้กี่ปีคะเนี่ยออกลูกขนาดเนี้ย
นี่น่าจะ2 ปีก็มีมั้งลืม
นี่ดูลูกค่ะทุกคนตึ๊ด
โอ้ลูกใหญ่
มีลูกทุกกิ่งเลยค่ะทุกคน แล้วลูก น้าส่งได้เด็ดออกไหมคะ หรือว่าต้องเป็นอย่างนี้เลย
ไม่ได้เด็ด ไม่เด็ดถ้าเด็ดมันจะลูกใหญ่กว่านี้
อ๋อ
ถ้าสังเกตดูลูกเดียวไงมัน
ใช่ใช่
จะโตเขา ลูกหนึ่งใหญ่ที่สุด
แล้วทำไมถึงไม่เด็ดคะ
เอาไว้
<laughs> เอาไว้ชมก่อนใช่ไหม <laughs> อยากเห็นความดกของเขาก่อนนะคะ นี่ไงนี่ไงที่มันลูกเดียวๆมันจะลูกใหญ่
มันจะเริ่มใหญ่ถ้าอยู่เดียวๆมันจะลูกใหญ่
นี่ไง ถ้ามันเดี่ยวๆมันจะลูกใหญ่อุ้ยจริงๆนะน้าสงเนี่ย
ใหญ่ๆนี่ซื้อมา 850
ลูกเดี่ยวๆลูกใหญ่เลยเนี่ย
มันออกจริงเลยด้วยเนี่ย
เนี่ย
เอามาใส่ถัง
ละมุดนี่เป็นผลไม้ที่จุ้ยชอบกินมาก
อยู่ที่สุด
โอ้มัน
เลยนะ
บ่หายเลยเขาตัดออก
มันสิได้เนาะมันเอาไปขายอยู่เลย
นี่ไงนี่ไง
ต้นนี้ซื้อมา850ซื้อเมื่อวานนี้
850 เป็นพันนะคะอันนี้ลูกใหญ่แค่ไหนคะพันนี้
ซื้อมาวันที่ 19ลูกนี้ถ้าใหญ่ก็มาโลนึงแหละคิดว่าโลเป็น
นี่ค่ะ
อยู่ในพันธุ์ยังเนี่ย
เกินพอ
นี่ก็
อัน
ต้น
นี่ค่ะ
นี้พันธุ์พื้นเมืองตอ
ปอมันติ
เสื้อ ATE นะ
ปลูกเขาเอง
ต้นปอ
จะมาทาบเนี่ยจะซื้อมาจะมาได้นี่แหละไปไว้ที่นี่
คะ <laughs> โปรโมทเอง
มันก็เลยไอ้ตัดไอ้นี่ออกให้เราไหมมันไม่ให้ไหม
นี่เรามาดู
โอ้เดี๋ยวมันมาก่
คือ
แล้วผมก็เอายาทาไว้
นี่ต้นมัน
กันเชื้อรา
มันนั่นก็กิ้งนี่เลยแต่ว่า
แล้วส่งว่ามันแล้วมันถี่ไปหรือเปล่าเนี่ย
ไหนครับก็ปกติ4
ต้นไม้
คูณ 4อันนี้1 คูณ 2
นี่
2 คูณ 2แล้วแต่
แล้วถ้ามันโตกว่านี้ล่ะทำยังไง
ก็แน่นติ๊กแล้ว
นะส่งไปขยายปลูกหน้าบ้านปุ้ยเลยก็ได้นะเอาพื้นที่ตรงนี้ <laughs>
นี่
ปลูกเลย
ที่ไหนออกดอกเนี่ย
พูดออก
ตัวนี้ปีกว่าเนี่ย
ปีกว่าเองเห็นไหมออกดอกแล้วอะโวคาโด
ปีกว่า
ยอดโอ้ยต้นน้ำครับ
งามแล้วไม่ดูแลนะ
อยู่นั่น
อันนี้ นี่ซื้อมา600จะได้เสียตังค์
อ๋อนี่ไงฟักทอง
ฟักทอง
ฟักทองปลูกในกระถาง
นี่ไงพูดลูกนี้โตหน่อยมันจะนั่นละ โตไหม
โอ
นี่กระถางนี้
้ ปลูกในกระถางนี้นะคะ
ต้นเดียวมีลูกและกระถาง
ฟักทอง
นู่นน่ะละมุดอ่ะอีกต้นหนึ่งอ่ะพันกระสวยมาเลย
อันมันจะลูกยาวๆเนาะ
ลูกยาวก็โดดเหมือนกันนั่นน่ะแน่นติ๊กเลยนั่นน่ะ
แล้วมันสุกยังเนี่ย
ยัง
โอ้อันนี้ก็ลูกยาวๆ
ตอนมันบ่ค่อยออกบ่เป็นหมอกนะสง
ฮะ
มันตอนบ่มันตาย
อ้าวนี่ตายแล้วนะส่ง
ตาย ออก
มันบ่ค่อยออกเนาะ
ไม่ออก
มันต้องเสียบ
อันนี้ต้นนั้นยังใหญ่อยู่เลย
ยอดเอาเสียบนั่นเนาะ
ตอนแม่วดีจะเอา
นี่ไง โอ้ลูกใหญ่มาก
เฮ้ย
ลูกก็ใหญ่เหมือนกันนะ
อันนั้น
ปุ้ย
ค่ะ
มันออกหากดียุ่นบ่นะสง
นี่
ลูกใหญ่มากนี่ค่ะนี่ค่ะ
ตอนไหม มันออกหากยุ่นบ่
ออกยากที่ไว้เฮ็ดยาก
ออกยาก
อะไรอ่ะ
บ้านอโยธยา
ตัดให้มันนั่น
อโยธยานะคะทุกคน
สั่นเนาะ
อโยธยา3
เดี๋ยวขยะ
ซื้อมาก็หลายบาทต้นนี้
แดงศรีสะเกษ
แดงศรีสะเกษซื้อมากิ่งละ50 บาทเอามาเสียบ อันนี้แฮทเม็กซิโก อันนี้บูธ 7
บูธ7
อันนี้คิวบา
คิวบา
นี่ปีเตอร์สัน
โอ้
อ้าวกิ่ง
กิ่งต้นเดียวกันแหละ
อ๋อมีหลายพัน
โอ้หลายพัน
อันนี้ เลดเวียดนาม
อ๋อ
1 2 3 4
เอ้า มันจังไดจำได้ <laughs> โอ้นี่สิ
จำได้เขียนไว้ด้วยแล้ว
คิวบานี่สิโอ้นี่สิ
คนต่อก็จำได้แล้วยังไงตรงต่อเสียบนี่
นี่ โอ
นี่
้
โตมากค่ะทุกคน
เนี่ย
กิ่งนี้ก็คือหลายลูกมากเลยค่ะดกมาก
ลูกละกิโลกรัมผมเห็นแล้วนี่นะเห็นเยอะ
นั่นมันคือ
ใต้ถุนเนี่ยนะคะก็จะมีไก่ดำ อุ้ยไก่สวยงามทุกคน นี่เห็นไหมสวยงามเลยไก่ดำไก่สวยงาม นี่นะคะ
อยากวิ่งกับตัวละคร
แล้วส่งจะเอา ขึ้นคอนโดค่ะจะทำเป็นคอนโดให้เขาอยู่ค่ะ ก็จะได้ปุ๋ยขี้ไก่มาด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นอนุบาลนะคะ
มันลูกยังไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกนี่ไงลูกประมาณนี่ไงนี่
โอ้ มาทัน
โอ
ยอด
้
ต่อยอด
กินแล้วเด้เนาะ
ติดมัดทุกอันได้ล่ะมันบ่ถ้ามันบ่มีปัญหามันสิติดมัด
ออกต้นต่อมา
ขอภาพเรา
นี่พ่อก็จะมา
ตัดแม่
ดูนะคะพ่อนี่มีแต่วิชาการค่ะแต่
อันนี้
ผลสำลิดนี้ยังไม่ได้เห็นผลเท่าไหร่ค่ะ ก็ไม่ว่ากันค่ะเพราะว่าปล่อยให้แก
มีทุกมุมแหละที่เรา
ศึกษา ไปนะคะ
คุยกับนี้คุย
นะอึมาอึ
ผักเอาจาก อันนี้ส้ม นี่มะนาว
มะนาว
นี่มะกรูด นี่ส้มโอ
อ๋อ
ต้นเดียวแหละ
ต้นเดียวกัน
ต้นเดียว
ต้นเดียวกันเวลาจะกินผักมะกรูดก็มาเก็บตรงนี้เลย
เออ
กิ่งนี้เป็นมะนาว
มะนาว
มะนาวพันธุ์ดั้งเดิมที่ปุ้ยอยู่ข้างห้องน้ำแต่ก่อน
อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นส้มเขียวหวานน่าจะเป็น
โอ้บางนาวอัน
ส้มเขียวหวาน ดกนะพันธุ์นั้นนะ
ส้มเขียวหวานออกดอก
บางนาวมันเป็นพันธุ์ดอกบ่
นี่ก็คือส้มนะคะ
ใส่ถุงแล้วกัน
เนี่ยออกดอก
ส้ม ของจวนเสือ
มันได้หลายอย่างมันก็
อันนี้ไม่ส้มเขียวหวานนี่เนี่ย
นี่ส้มเขียวหวานพันธุ์สายน้ำผึ้ง
อืม
กำลังออกดอก ธรรมดาที่ผมเห็น ออกดอกเลย
โอ้ มันจะเป็นหน่วยบ่ล่ะเนี่ย
ก็เป็นกระซังแล้วว่าถ้ารู้ว่าออกดอก
เอ๊ะ <laughs>
อันดับแรกมันต้องออกดอกแล้ว
มันต้องออกดอก
อันนี้พกพระ08กำลังจะเริ่มออกดอกเหมือนกันนี่
โอ้
พกพระ08
โอ้มัน
สังเกตใบมันสีเหลืองๆไง
ถ้านั่นก็ขายได้หลายอยู่ด้วยเนี่ย
หลายอยู่
เดินไปตรงนี้ก็จะเป็นบ้านปุ้ยแล้วค่ะเนี่ย ตรงป้ายเสาไฟฟ้าก็จะเป็นบ้านปุ้ยแล้วค่ะอยู่ใกล้กับบ้านน้านะคะอันนี้ก็บ้านน้าค่ะแล้วก็นี่สังเกตง่ายๆคือตัวนี้ค่ะบ้านครูคอมแวะมาดูได้เลยนะคะสำหรับพันธุ์อะโวคาโดหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ คือจะบอกว่าทำไมถึงต้องชื่อว่าบ้านครูคอม เพราะว่า น้าน่ะสอนคอมพิวเตอร์ค่ะแต่จริงๆแล้วน้าเรียนจบทางด้านเกษตรมานะคะ จบเกษตรโดยเฉพาะนะคะแกก็เลยจะมีความชำนาญทางด้านเกษตรเป็น พิเศษนิดนึงนะคะแล้วก็ ส่วนบ้านครูคอมเนี่ยแกก็จะเป็น คนที่สนใจคอมพิวเตอร์นะคะแล้วแกเมื่อก่อนแกเป็นคุณครูค่ะคุณครูโรงเรียนเอกชนนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ออกมาใช้ชีวิตแล้วค่ะ ลูกๆก็ใกล้จะเรียนจบหมดแล้วนะคะแล้วก็มี ลูกสาวคนโตก็เรียนจบแล้วค่ะเป็นน้องพยาบาลนะคะ เป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลศูนย์นี่นะคะดอกไม้โหสวยจังเลยดอกไม้สวยมากค่ะโอเคค่ะมื้อนี้ก็ พามาเบิงต้นไม้บ้านนานะคะเนาะอันนี้ก็ต้นมะยมนะคะ ยังไงก็ เป็นการลัดเลาะไปเรื่อยๆจ้าปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้นะคะเป็นแบบสนุกสนานเฮฮา เรื่อยเปื่อย vlog เรื่อยๆนะคะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะคะ ในเมื่อเรามีอิสระในการเดินทางแล้วก็จัดไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน จะได้ ไปเที่ยวตามจุดต่างๆที่ปุ้ยพาไปเด้อ วันนี้ก็พาพอไปเลาะต่างๆหน้าๆนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย